สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ค่ะเราพบกันตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ห้า สำหรับการชัตดาวน์กรุงเทพมหานครของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะคะซึ่งนับวันความรุนแรงก็ยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้นสาเหตุนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ทหารนั้นออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารหรือไม่ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นไม่ทราบคำตอบได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานานะคะแต่ว่าในทางกลับกันค่ะอีกด้านหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของประธานกรรมาธิการทหารในสภาล่างของสหรัฐก็ได้มีการส่งหนังสือถึงผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีบารักโอบามาให้แสดงจุดยืนและท่าทีในการสนับสนุนและปกป้องประชาธิปไตยรวมไปถึงสนับสนุนให้มีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้จากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราในช่วงเวลานี้กับกลุ่มผู้ชุมนุมและพี่น้องประชาชนบางส่วนที่เห็นต่างไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้กับท่าทีของประเทศมหาอำนาจที่ยังคงยึดหลักในระบอบประชาธิปไตยและแสดงท่าทีในการสนับสนุนการเลือกตั้งนั้นผลท้ายที่สุดแล้วนะคะมันจะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราในทิศทางต่อไปอย่างไรประเด็นในคืนนี้เราจะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะทางด้านของท่านพลเอกเอกชัยศรีวิลาศค่ะผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าถึงเรื่องราวของประเทศมหาอำนาจรวมไปถึงนานาอารยประเทศที่ได้ให้การสนับสนุนการเลือกตั้งแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังคงมีกลุ่มพี่น้องประชาชนบางส่วนหรือว่าบางกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มกปปสนั้นที่ยังคงไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ท้ายที่สุดแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดผลอย่างไรต่อประเทศวันนี้เราจะมาวิเคราะห์พร้อมๆกับกับแขกรับเชิญของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับอาจารย์เข้าสู่รายการด้วยนะคะอยากให้อาจารย์ได้แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเวลานี้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะที่ได้มีการชัตดาวน์กรุงเทพมหานครนับวันสถานการณ์ก็จะยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นในแต่ละจุดอย่างวันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะตามข่าวที่เราได้ติดตามกันอาจารย์รู้สึกยังไงคะหรือว่ามีความคิดอย่างไร
ครับ ครับ ก็ สถานการณ์คือยิ่งยืดยืดเยื้อยาวนานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ได้คาดการณ์ไปแล้ว แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ชายขอบของกรุงเทพมหานคร เช่นพื้นที่แถวหลักสี่ดอนเมือง พื้นที่ที่ติดกับจังหวัดนนทบุรี ติดกับปทุมธานี ติดกับสมุทรปราการ ต้องต้องบอกว่าพื้นที่ทั้งสามพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเป็นพื้นที่สีแดง
ค่ะ
สีแดงของเขาอยู่ เพราะนั้นมันเมื่อมันมาอยู่ใกล้ไปชิดกันเนี่ยก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างเช่นแถวแจ้งวัฒนะก็จะมี มีการเห็นบอกว่ามีการป่วนมีการ
ค่ะ
แสดงอาการไม่พอใจอะไรต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นด้วยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเกิดขึ้นในเมืองที่บรรทัดทองที่ว่ารุนแรงหน่อยเพราะมีผู้บาดบาดเจ็บจำนวนมาก
อืม ค่ะ สามสิบกว่ารายค่ะ
ใช่สามสิบกว่ารายซึ่งซึ่งก็คาดไว้อยู่แล้วว่าในกรณีที่ ที่ทำอย่างเงี้ยหมายความว่า โดยเฉพาะเวลาที่เคลื่อนที่เนี่ยมีโอกาสความเสี่ยงมากเลย มากกว่าอยู่กับที่เพราะอยู่กับที่ยังมองเห็นว่าทำมาจากที่ไหน
ค่ะ
แต่เวลาเคลื่อนที่เนี่ยบางทีเราไม่ทันดูว่าทำมาจากที่ไหนเพราะนั้นก็มีความเสี่ยงอันนี้ผมคิดว่าฝ่ายกปปส.เขาคงระมัดระวังแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอหรอกแค่ระมัดระวังเพราะว่ามีคนที่จ้องจะทำนี่มันก็มีโอกาสเกิดอันตรายได้
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้วันนี้ต้องยอมรับว่า
ซึ่ง
เออเอาละกลุ่มที่เขามีความเห็นต่างทางการเมืองก็มีความขัดแย้งอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มที่ที่แบบว่าไม่พอใจบางส่วน นะบางส่วนก็คืออย่างเช่น บางทีตอนนี้คือปิดถนนเลยไปไม่ได้เลยก็มีคนที่ไม่พอใจบางส่วนเหมือนกันที่ว่า
ค่ะ
เคยเดินทางไปไหน ต่อไหนสะดวกสบายแล้วก็
สะดวกสบายอ่า
มันยากลำบากขึ้น นอกจากยากลำบากขึ้นแล้วถ้าผมไปตั้งอยู่ที่ไหนทำมาการค้า ก็จะทำยากลำบากขึ้นไปด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเขาไม่ค่อยจะพอใจตรงนี้ก็มีบ้างนะครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมที่ยืดเยื้อ แน่นอนว่าความรุนแรงก็จะยิ่งทวีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะจากสถานการณ์ถ้ามันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น โอกาสที่หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนว่าก็ต้องมีพี่น้องประชาชนมีความกังวลว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ทหารนั้นจะออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารหรือไม่ ตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะ
คือ คงไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ
ค่ะ
รอบนี้เพราะว่า ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่า เออเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาเอาทหารมาเปลี่ยนแทนตำรวจหมดเลยแต่ละที่
ค่ะ
อาจจะไปออกช่องเก้าช่อง ไอ บี เอส ก็เออ ก็มีทหารอยู่ทั้งนั้นเลยไม่มีตำรวจอยู่นะ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเขาเชื่อมั่นทหารมากมากกว่ามั้งนะแต่ก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะตอนนี้ ที่บอกว่าจะทำปฏิวัติได้ไหมเนี่ยคือมันไม่ง่ายอย่างครั้งก่อนๆนะครับคนที่เคยทำมาครั้งสุดท้ายก็ยังบอกเลยว่า
ค่ะ
ระวังนะถ้าผมจะทำเนี่ยให้ระวังมันอาจจะมีปัญหารุนแรงมาก แล้วก็บางคนก็ยังไม่เชื่อนะยังคนยังไม่เชื่อว่าถ้า วัดแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิดถึงสงครามกลางเมืองอะไรต่างๆพวกนี้
อืม ค่ะ
ผมว่าอย่าไปอย่าไปประมาทและอย่าท้าทาย
ค่ะ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการที่ ขณะนี้มันก็มาดูเหมือนว่าการปฏิวัติรัฐประหาร ถ้าเผื่อมองแล้วเนี่ย ที่เคยทำก็คือทำโดยทหาร
ค่ะ
ตอนนี้พยายามกปปสพยายามจะทำปฏิวัติรัฐประหารโดยประชาชน
อืม
เหมือนกัน ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็เกิดเหตุรุนแรงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าการทำปฏิวัติรัฐประหารโดยประชาชน ที่กปปสจะทำเนี่ย ถ้าเผื่อไม่ใช้อาวุธเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายหรอก
ค่ะ มันก็จะไม่สำเร็จ
อ่ะถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยต้องเชิดชูเลยนะเพราะว่าจะเป็นการสำเร็จในครั้งแรกของโลกที่
ค่ะ
ใช้
ที่ปฏิวัติโดยการไม่ใช้อาวุธ
ไม่ใช้อาวุธเลยใช้ปากก็ใช้เท้าเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็อาจจะเป็นครั้งแรกของโลกก็ได้นะ หรืออีกอีกอันหนึ่งถ้าเผื่อหาทางออกไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะว่า ปฏิวัติโดยฝ่ายรัฐบาลเอง ที่หลายที่ก็มีอย่างนี้เพราะนั้นมันมีหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
นะ แต่ว่าการปฏิวัติโดยทั้งสองรูปแบบแรกเนี่ยมีโอกาสเกิดความรุนแรงแต่รูปแบบที่สามเนี่ยถ้าเผื่อรัฐบาลทำเองเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเผื่อทำในคนอาจจะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
อืมค่ะ
คนอาจจะแปลกใจ นะ
ค่ะ
กลุ่มเสื้อแดงเองอาจจะยิ่งแปลกใจมากเข้าไปใหญ่นะและยิ่งอาจจะไม่พอใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่สุดท้ายวันนี้ก็คือดูว่ารัฐบาลเดินไปถึงซอยตันเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีทางที่จะออกได้นะครับแล้วก็ทางที่ตันเนี่ยหมายความว่าวันนี้ถูกชี้เรื่องข้าว
ค่ะ อา ค่ะ
นะสามร้อยกว่าคนคนที่ลงมติก็ถูกชี้
ค่ะ
มาตราหนึ่งเก้าศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยต่อไปนี้จะโดนตลอด ทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยและสุดท้ายถ้าเกิดมีการตัดสินคดีแล้วแพ้คดีนะแล้วก็ตัดสินต้องลงโทษเนี่ยมันก็ทำให้พรรคเสียหายเลยนะ
อืม ค่ะ
และอาจจะถึงขั้นคดีอาญาติดคุกกันด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลมองเห็นแล้วล่ะทาง
อืม
ทางที่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นทางสีเทาที่เดินเข้าไปมากเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งทำให้บอบช้ำมากเท่านั้น
ค่ะ สิ่งที่รัฐบาลทำได้ในช่วงเวลานี้ก็คือเราจะต้องพยายามประคับประคองสถานการณ์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือว่าซ้ำรอยจากที่มันเคยเป็นในอดีตนะคะ ค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าถามในมุมมองของอาจารย์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวทางด้านของประธานกรรมาธิการทหารในสภาล่างของสหรัฐเองก็ได้มีการส่งหนังสือไปยังประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำของสหรัฐ
อ่า
ให้แสดงท่าทีแล้วก็จุดยืนที่จะปกป้องระบอบประชาธิปไตย แล้วสนับสนุนให้มีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ ตรงนี้อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทหารไทยทำหนังสือไปถึงทหารสหรัฐหรือเปล่านะแต่แต่ถ้าเผื่อไม่ต้องดูตรงนั้นนะ
ค่ะ
ด้วยระเบียบเขาเรียกว่าระเบียบโลกใหม่ New World Order
ค่ะ
ระเบียบโลกใหม่เนี่ยมันมีสี่เรื่องใหญ่ที่ประเทศต่างๆทั้งโลกเนี่ยต้องทำ และในหนึ่งในสี่เรื่องนั่นคือ ทุกประเทศต้องเป็นประชาธิปไตย นั่นคือเรื่องใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อเมริกันเป็นประเทศที่กำหนดระเบียบโลกแล้วต้องการให้ทุกประเทศทำตามระเบียบโลกเพราะฉะนั้นทุกประเทศต้องเป็นประชาธิปไตยการเลือกตั้งเป็นกระบวนการขั้นตอนหนึ่งของประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าไม่เอาเลือกตั้งก็ไม่ได้
ค่ะ
คือ ผมว่าเขาก็คงต่อสู้ไปว่าไม่ใช่ไม่เอาเลือกตั้งแต่ว่าขอให้เลื่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อถามนั้น ต่อให้เลื่อนเลือกตั้งไม่เลื่อนเลือกตั้งเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่อยู่ที่นี่
อืม
เป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่สุญญากาศ สุญญากาศคือไม่มีรัฐบาลไม่มีสภา
ค่ะ
ไม่มีผู้บริหารประเทศทั้งสิ้นเลยต้องการ
อันนั้นจะยิ่งแย่กว่าไหม
อันนั้นคือเขาต้องการสุญญากาศไง คือบางทีคนเรา
อืม
เอ่อมองยังไม่เห็นอนาคตอะแต่ว่าคิดว่าไอ้สิ่งที่จะไปเนี่ยมันน่าจะดีกว่าปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกับคนที่เคยทำปฏิวัติปีสี่เก้าคิดว่าทำแล้วมันต้องดีกว่าปัจจุบันปรากฏว่ามัน
แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็
มันเลวร้ายกว่าปัจจุบันตั้งหลายเท่านะก็เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราคาดคิดไว้เนี่ยแล้วโดยที่ไม่มีแบบแผนไม่มีระเบียบ
ค่ะ
แล้วก็มีไม่มีขั้นตอนในการทำงานเนี่ยมันอาจจะเลวร้ายมากกว่าก็ได้
ค่ะนะคะ คือพูดถึงถ้าจะทำการปฏิวัติรัฐประหาร บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ มันก็ง่ายที่จะทำ แต่พอหลังจากปฏิวัติสิ่งที่มันตามมา อันนี้แหละเป็นเรื่องยากที่จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรต่อไป
ใช่ใช่ ใช่
นะคะ เอาละค่ะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงมาช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อสักครู่ค่ะ